สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ตุล
สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
คุณตุลคะ
อือหือ
คุณตราช่าง
อืม
นี่เดือนสิบเอ็ดแล้วค่ะเหลืออีกเดือนเดียวก็จะเป็นปีใหม่แล้วคุณจะต้องทำอย่างไรคุณจะต้องเจอกับอะไรคุณจะมีอะไรทำให้ชีวิตคุณดีบ้างเรามาดูกันค่ะ
อืม มาเลยค่ะ มาคุณน้องตาช่างน้อย เราเนี่ยนะ เราจะบอกว่าจังหวะนี้เดือนนี้เราให้นิยามว่าฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้ว นี่เปิดมาเราไม่ได้อวยกันเฉพาะที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยหรือคุ้นชินกันนะ แต่เราจะพูดความจริงว่าฝันร้ายของคุณจบแล้วจริงๆ พิมพ์รู้จักหลายๆคนที่เป็นน้องตาช่างนะ ที่มาดูดวง แล้วก็ที่แบบตกงานมานานมากแรมปีหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยให้กำลังใจกันมาตลอดนะ คุยกันมาตลอด แล้ววันหนึ่งคุณก็ได้งานสมใจ คุณก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการสมใจ แล้ววันนี้พิมพ์ถึงได้คุยกับคุณว่าฝันร้ายของคุณจบแล้ว เรามาเริ่มกันในเดือนการเงิน ซึ่งมันไม่ใช่การเงินอย่างเดียวนะ กระดุมพระเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง
สิ่งที่สำคัญกับหัวใจคุณว่างั้นเถอะ
อืม บางคนนะถึงขั้นเปลี่ยนอาชีพมาแล้วด้วย หรือเปลี่ยนแนวทางการดำเนินชีวิตใหม่ คือจากคนที่ไม่เคยเข้าหาใครเลย จากคนที่อยู่ในมุมของตัวเอง จากคนที่เขาเรียกได้ว่ามองแต่เหตุผลของตัวเอง กลับกลายเป็นฟังคนอื่นมากขึ้น อ่า กลับกลายเป็นเขาเรียกว่าเข้าหาคนอื่นมากขึ้น วันนี้คุณได้พบโอกาสพิเศษ
เปิดใจรับมากขึ้น
ใช่ คุณได้พบโอกาสพิเศษ ได้พบสิ่งดีๆ ได้พบบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองเนี่ย คุณก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้มาตั้งนานชีวิตคุณสำเร็จไปนานมากแล้ว อืม เรามาเริ่มกันในวันที่ แปด พฤศจิกาค่ะ
ค่ะ
แปด พฤศจิกาดาวพฤหัสเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะ ทำไมเดินนานจังคะอาจารย์ <laughs> เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเป็นอะไร เจ้าเรือนสัตชะ สัตชะปุตตะ เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ อะไรใหม่ๆ หรือ
โอกาสใหม่ connection ใหม่
อืม เออ หรือบางคนเนี่ยนะ เราบอกเลยว่ามีคนมาช่วยงานนะ ทำงานหนักมาก เหลือเกินที่ผ่านมา เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วท้อแท้ท้อถอยอยากลาออก
อือฮึ
วันละหลายหลายรอบ อยากแบบเขาเรียกได้ว่าลางาน ลาหยุดลาอะไร ฉันใช้โปรหมดแล้วอะ ที่เขาให้ลามา ฉันใช้จนไม่รู้จะเหลือ ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็อยากจะใช้อีกเออ
ค่ะ
อยากจะนู่นจะนี่จะนั่น อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยงาน ก็คือผู้ใหญ่อะเขาเล็งเห็นแล้วแหละ แต่ว่าจังหวะหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
อืม
ตอนนี้หาได้แล้ว ก็มีคนมาช่วยงานคุณแบ่ง
แบ่งเบาภาระเมื่อก่อนรับหนักอึ้งอยู่คนเดียวเลยตาช่างนี่แทบจะจะพังอยู่แล้ว
เออ อืม เออ
มีแต่ก้อนหินมีแต่ก้อนหินมีแต่คอนกรีต
เออ อืม
ตอนนี้ก็อ่ะอะไรเป็นสบายๆหน่อย
เบาหน่อยนะนานๆทีก็มีทองมาชั่งนิดนึงอะไรนิดนึงคือมีความสวยงามในชีวิตเข้ามาในเรื่องหน้าที่การงานคืออยู่ดีๆก็มีเพื่อนใหม่มีคนมาช่วยมีอะไรต่างๆนานาเข้ามาแล้วบางคนนะที่รอตำแหน่งที่รับราชการล่ะคะอาจารย์ตอนนี้มีเพื่อนใหม่เข้ามาแบบนี้แสดงว่าคุณมีการปรับย้ายได้โอกาสในเรื่องการปรับย้ายโยกในเรื่องของยศตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกว่ามันสมใจคุณแหละเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวคุณแล้วไปเป็นมหาจักรไงมันสมใจคุณตอนนี้มีความสุขสมหวังมากเราบอกเลยว่าสุขสมหวังมากนะเรามาต่อกันในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกา
อ่า ค่ะ
สิบเจ็ดพฤศจิกาดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน
ค่ะ
แล้วไม่ได้มาคนเดียวนะมากับดาวพุธด้วยก็เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินตอนนี้เนี่ยนะพอสมหวังเรื่องงานปุ๊บอะเรื่องเงินรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาอ่า
งานก็มาเงินก็มี
อืมดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแหมเอาทองมาชั่งตาชั่งหน่อยเซอ่า
ใช่ตอนแรกช่างแต่ก้อนหินตอนนี้เริ่มเป็นช่างเงินช่างทอง
เริ่มนิด เขาเริ่มนิดแล้วคุณอ้อยคือตอนนี้จังหวะเนี่ยนะเป็นจังหวะที่อะไรหนึ่งสี่เนี่ยเขาเป็นคู่ที่เกี่ยวกับคู่สัญญาคู่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารบางคนแปลไปในเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรโฉนดโฉนดบ้านโฉนดที่ดินหรืออะไรต่างๆนานาบางคนอยากขายค่ะอาจารย์อยากขายตอนนี้ดาวการเงินมาทับตัวโอ้โหได้รับทรัพย์เต็มๆบางคนอยากซื้อค่ะอาจารย์ซื้อก็ได้นะเพราะว่าซื้อเนี่ยหนึ่งสี่มาทับในเรือนการเงินแล้วการเงินมาทับตัวโยกกันแค่นี้เนี่ยนะแสดงว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องการซื้อไปติดต่อเลยค่ะไปติดต่อเลยหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกามองมานานแล้วบ้านหลังนี้เขาจะขายไหมหรือมองมานานแล้วทางนู้นทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยไปเลยค่ะไปคุยเลยค่ะคุณจะได้ราคาพิเศษด้วยในเวลานี้บอกเลยนะเพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนการเงินโดยตรง
อ่า คือจะซื้อจะขายอะไรตอนนี้ได้เลย
โฟลว์ไปหมดเลยอ่ะตอนนี้แล้วเรื่องรายจ่ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณพอรับได้คุณยังกำเขาเรียกว่ายังมีจ่ายและยังมีเก็บและยังมีนู่นมีนี่มีนั่นเหมือนชีวิตอ่ะอย่างที่บอกว่าฝันร้ายมันจบแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไปขยี้เรื่องอื่นขึ้นมาตอนนี้มันจบคอมพลีทไป
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเรามาดูเรื่องคู่
ค่ะ
คู่เป็นเรื่องเดียวที่มีมฤตยูกุมรักอยู่แล้วมฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวเสมือนที่ว่าเขายังทำตัวแบบเหมือนกับวุ่นวายให้คุณอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ถ้าคนมีคู่อยู่ในเวลานี้พิมพ์ก็ยังที่บอกไว้ว่าพิมพ์จะพูดจนถึงปีหกห้านะว่าคนที่มีคู่อยู่ในเวลานี้ไม่ใช่คุณมีปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดาวองศาเนี่ยเขาไม่ได้เล็งแล้วตอนนี้เขาจะกำลังจะเคลื่อนออกแล้วแต่เขายังไม่ออกสนิทฉะนั้น
อาจจะรบกวนจิตใจบ้าง
อ่า จุกจิกมีบ้างอย่าใช้อารมณ์เพราะตอนนี้ดวงดีแล้วนะคะจุกจิกมีบ้างอย่าใช้อารมณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประคองกันไปสำหรับคนไม่มีคู่อะคะอาจารย์
อืม นะฮะ
โสดค่ะ โสดดีที่สุดค่ะ
<laughs> ไม่ต้องโฟกัสค่ะไม่ต้องโฟกัสเรื่องคู่
อ่า ตอนนี้โสดแล้วรวยแน่นอนค่ะ ให้นิยามไว้เลยว่าโสดแล้วรวยแน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องคู่อย่าไปขยี้อะไรเยอะประคองกันไป เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นกำลังจงกำลังใจกันไปตลอดเลยดีกว่า คนโสดนี่รับรองตอนนี้นะ หืม อยากมีคนเข้ามาเยอะมาก
ใช่
แต่เป็นโสดแล้วดี
ไม่ว่างไม่ว่าง
โสดแล้วรวยตอนนี้เราบอกเลยนะ
รักตัวเองไปก่อนตอนนี้รักตัวเองรักอนาคตของตัวเองไปก่อนเรายังมีเวลาอีกเยอะทั้งเจอคนอีกเยอะ
ใช่ อ๋อคุณอ้อยแล้วตอนนี้คือดาวประจำตัวของเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนสัตว์ช้าแล้วเป็นมหาจักรมันเหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะ
สำคัญมากตอนนี้ใช้คำหนึ่งเลยค่ะสามพยางค์ชีวิตคุณกำลังยกระดับ
อ่า อืม
ยกระดับขึ้นค่ะและยกระดับแบบไหนยกระดับไปในทางที่ดีคือตอนแรกคือธรรมดาเพลนๆตอนนี้คือเริ่มเป็น
ค่ะ
วี ไอ พี
ค่ะ
เท่ากับตอนนี้ตัวคุณสำคัญมากดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณหรือดาวศุกร์เป็นขวัญใจในจักรวาลื
อ ม
สิ่งดีๆทั้งหลายดาวศุกร์ดึงมาได้ทั้งหมดตอนนี้เขาอยู่ในมุมเขาอยู่ในเรือนเขาอยู่ในองศาที่ทำสิ่งดีๆนำสิ่งดีๆมาให้คุณได้สบายๆค่ะแล้วเขาเป็นหัวใจสำคัญของ
ค่ะ
heart จักระหรือว่า ตรงกลางของ infinity ความมั่งคั่งจักระทั้งเจ็ดตัวนี้สำคัญที่สุดถ้าตรงนี้บล็อกทุกสิ่งบล็อกหมดการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างบล็อกหมดแต่ถ้าตรงนี้เปิดทุกสิ่งเปิดหมดคุณอย่าลืมว่าดาวเจ้าเรือนคุณคือดาวศุกร์
อืม อืม อืม
คนอื่นราศีอื่นเขาจะต้องพยายามเอาอะไรก็ได้ที่เป็นดาวศุกร์มาเสริมเพื่อจะได้เป็นเงินแต่ของคุณคือเป็นดาวเจ้าเรือนด้วยเสริมด้วยเต็มที่เลยได้เยอะได้เต็มที่ได้ใช้คำว่า
อืม
twin action
ค่ะ
นะคะเหมือนเราสองคนมีอะไรดีๆเราก็จะบอกแบบนี้แหละค่ะแล้วยิ่งตอนนี้คุณต้องยิ่งเจอคนเยอะ
ใช่ อ่า
ต้องยิ่งพูดเยอะๆเหมือนคำว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาจะช่วยบล็อกให้คนที่ไม่ดีไปได้คนที่ดีเข้ามาแทนได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆแบบนี้เราจะมาบอกคุณแบบนี้ทุกๆเดือนค่ะ
ค่ะ
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรใครไม่ทำไม่เป็นไร เราสองคนทำเพราะเห็นประสบการณ์จากตัวเองมาแล้วว่ามันดีขึ้น
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ